อันนี้ไม่ต้องแล้วครับ PowerPoint พอแล้วครับ แต่ในขณะเดียวกันพี่น้องครับ ในเวลาที่ เพลิดเพลินกับการแปรรูปห้าแห่งทักษิณบอกว่าจะต้องแปรรูปกฟผ.ด้วยกฟผ.คืออะไรครับ คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งเป็นเจ้าของโดยรัฐ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี้ได้รับสิทธิ์จากกฎหมายของไทย ที่สามารถใช้สิทธิ์เหนือที่ดินทรัพย์สินประชาชนได้ เช่น วางสายไฟผลิตไฟฟ้าแรงสูงผ่านที่ดินเรา ใครขวางก็ไม่ได้ คนที่มีนบุรี ทำนาอยู่เจ้าเดียวโดนเสาส่งไฟแรงสูงการไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิตผ่านสามเส้นผมถามที่มูลค่าที่ดินเหลือกี่ตังค์ ไม่เหลืออะไรครับ สิทธิประโยชน์ทั้งหลายเหนือพื้นดินที่ได้จากกฎหมายเนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีอยู่เต็มๆเหมือนการประปา จะขุดหลุมขุดดินวางท่อตรงไหนกฎหมายให้อำนาจหมดเพราะถือว่าเป็นกิจการของรัฐ นอกจากนั้นกฟผ.ผลิตไฟฟ้าเป็นคนกำเงินลงทุนไปทำเขื่อนไปซื้อไฟฟ้าประเทศนั้นประเทศนี้แล้วไฟฟ้าที่ได้เอาไปไหนครับเอาไปขายให้การไฟฟ้าภูมิภาค การไฟฟ้าภูมิภาคไม่ได้ผลิตไฟฟ้าเอง ซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็เอาไปจ่ายส่งสายไฟไปให้กับประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นประชาชนใช้ไฟแพงถูกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นคนคิดต้นทุนค่าไฟ ไปขายการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้านครหลวงไม่ได้ผลิตไฟฟ้าเอง ก็ซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตส่งสายไฟไปจ่ายทั่วกรุงเทพ คนกรุงเทพจะจ่ายค่าไฟแพงถูกขึ้นกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นคนกำหนดราคาต้นทุน วันดีคืนดีทักษิณจะเอาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแปรรูปเหมือนปตท.ครับพี่น้อง พี่น้องคิดดูถ้ามันแปรรูปสำเร็จ ถ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นบริษัทมหาชนจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องดูแลประชาชนดูแลผู้ถือหุ้นและ ปรัชญาของบริษัทเอกชนทุกประเภทคือ profit maximization การทำกำไรสูงสุด ค่าไฟนะไม่ใช่อย่างนี้หรอกครับ เพราะเขาต้องทำกำไร วันนี้เผลอๆค่าไฟแพงกว่านี้ โชคดีครับมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปฟ้องศาลปกครอง ผมขอถือโอกาสเอ่ยชื่อนะครับและพี่น้องปรบมือเป็นเกียรติให้เขาหน่อย เพราะกลุ่มคนเหล่านี้ฟ้องคดีจนชนะทักษิณตอนเป็นนายกและแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ได้ครับพี่น้องครับ หนึ่ง มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคปรบมือให้กันหน่อย สองสวรสนาโตสิตกูล สามนางสาวสายลุงทองปลอน สี่สุริยไสยกตศิลา ห้าสิริชัยไม้งาม หกจิรภาจันทรักษ์ เจ็ดสรินประชาสรรค์ แปดอินทิราโรจน์วัฒนาเก้าพันโทหญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรี สิบนางยอหญิงสิตตวิบุลและ อีกคนหนึ่งที่สิบเอ็ดนายธนาวรพจน์กับพี่น้องครับ คนเหล่านี้ก็ไปฟ้องศาลปกครอง บอกที่ไอ้ทักษิณจะแปรรูปกฟผเนี่ยแล้วมันจะเอาสิทธิ์ไปหมดเลย วางเสาวางสายเหนือพื้นดินก็ได้พี่น้องลองคิดดูถ้ากฟผเป็นบริษัทเอกชนวางสายเหนือที่ดินเราได้โดยเราไม่มีสิทธิ์คัดค้านเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ไปอ่านคำวินิจฉัยพิพากษาของศาลปกครองหนาเท่านี้ครับ แล้วสรุปมาตอนหนึ่งผมยกมาให้กับพี่น้องฟัง สำคัญมาก คำวินิจฉัยส่วนหนึ่งของศาลปกครองสูงสุด กรณียกเลิกการแปรรูปกฟผเขียนไว้ว่าไงครับ ข้อเท็จจริงปรากฏว่า ในขณะที่นายโอรานชัยประวัติ ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ในกรรมการเตรียมการจัดตั้งบริษัท โอรานชัยประวัตินี่เป็นขี้ข้าทักษิณคนหนึ่ง เคยเป็นรองนายกในยุครัฐบาลทักษิณมาแล้วถูกแต่งตั้งเป็นหนึ่งในกรรมการเตรียมการจัดตั้งบริษัทกฟผ ศาลบอกว่า ตอนที่โอรานได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในกรรมการเตรียมการจัดตั้งบริษัทนั้นนายโอรานเป็นกรรมการในบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นด้วยครับพี่น้องครับอยู่บริษัทชินด้วย ศาลบอกยังไงต่อครับ ชินคอร์ปอเรชั่นเป็นผู้ถือหุ้นหลักในบริษัท Advanced Info Service คือ เอ ไอ เอส ซึ่งประกอบกิจการเกี่ยวกับการสื่อสารและโทรคมนาคม จึงเป็นนิติบุคคลที่มีประโยชน์ได้เสียเกี่ยวข้องกับกิจการของกฟผ.เพราะกฟผ.มีระบบรับส่งข้อมูลประกอบด้วยเส้นใยแก้วนำแสง และต่อมาบริษัทกฟผ.จำกัดมหาชนได้จัดตั้งบริษัทกฟผ.โทรคมนาคมจำกัดเพื่อประกอบกิจการโทรคมนาคมและการสื่อสารทุกชนิดบริษัทชินคอปจึงมีประโยชน์ได้เสียกับกิจการของกฟผ.ครับพี่น้องครับ ชัดไหมล่ะครับพี่น้อง นอกจากนั้น โอรานยังเป็นกรรมการบริษัทปตท.ซึ่งเป็นนิติบุคคลที่กฟผ.ซื้อก๊าซธรรมชาติจากปตท.
โอฬารจึงเป็นกรรมการในนิติบุคคลที่มีประโยชน์ได้เสียเกี่ยวข้องกับกิจการกฟผ.และบริษัทกฟผ.จำกัดมหาชนมีลักษณะต้องห้ามเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในกรรมการเตรียมการจัดตั้งบริษัทประกอบด้วยเหตุผลอื่นในที่สุดศาลปกครองจึงมีคำวินิจฉัยให้ยกเลิกการแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับพี่น้องครับ นี่คนไทยรอดปากเหยี่ยวปากกามาแท้ๆนะครับพี่น้อง ผมยกทั้งหมดนี้ชี้ให้กับพี่น้องเห็นเนี่ย ว่าทักษิณเนี่ย มันทำความเสียหายให้กับประเทศมากกว่าที่เราคิด มันมากกว่าที่เราคิด มันถึงต้องสร้างคนอย่างไอ้ตู่ไอ้เต้น และแกนนำนปช ใช้วิธีการดิบถอยเถื่อนอันธพาลข่มขู่คนอื่นแบบมาเฟียก็เพราะมันชั่วไงครับพี่น้อง แต่สุดท้ายนี้มีบทความอีกหนึ่งบทความผมทิ้งท้ายไว้ไม่ลงรายละเอียดวันนี้ เป็นบทความภาษาอังกฤษ บทความนี้เขียนแฉทักษิณ กับอีกคนหนึ่ง ซึ่งขึ้นเวทีโดยการสกาย ที่เวทีเสื้อแดงเมื่อบานนี้เป็นคนต่างด้าวเท้าต่างแดนชื่อไอโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมครับพี่น้องครับ ทำไมทักษิณไม่สกายแต่ใช้โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัม ประเด็นหนึ่งเราบอกว่าไอ้ต่างด้าวเนี่ยนะ มันไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์มาเสือกในเรื่องกิจการประเทศไทย มันมีสิทธิ์อะไรมาเสนอว่าต้องปฏิรูปกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเป็นเรื่อง การดำเนินการหรือพูดหรือการทำการใดๆที่เป็นการเสื่อมพระเกียรติของสถาบันสูงสุดมึงเป็นคนต่างด้าวไม่มีสิทธิ์เสือกเรื่องนี้ครับพี่น้องครับแต่ไอ้เสื้อแดงเอามาเสือก ไอ้โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมขวัญใจไอ้เสื้อแดงกับไอ้ตู่ไอ้เต้นนปช บอกว่าต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม คุณเป็นต่างด้าวมีสิทธิ์อะไรมาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทยครับไม่มีสิทธิ์มาเสือกครับพี่น้องครับ มันบอกว่าต้องปฏิรูปกองทัพ เรื่องนี้ผมขอผ่านบลูสกายถึงกองทัพนะครับ คนต่างด้าว ขึ้นเวทีมาแทรกแซงกิจการภายในของไทยแล้วบอกว่าปฏิรูปกองทัพเรื่องนี้เป็นปัญหาความมั่นคงกองทัพจัดการในต่างด้าวตัวนี้หน่อยครับพี่น้อง แต่ข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษที่ชี้แจงแฉทักษิณนี้ มีข้อมูลน่าสนใจครับว่า ในเรื่องการแปรรูปทั้งหลายในยุคทักษิณนั้น ไม่ใช่ทักษิณทำคนเดียวเสียแล้ว โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมกับทักษิณ มีความสัมพันธ์กันมายาวนาน โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมเป็นล็อบบี้ยิสต์ตัวหนึ่งเป็นคนคอยล็อบบี้ในที่ต่างๆมีความน่าเชื่อถือว่า มีความเกี่ยวข้องของการแปรรูปปตท.โยงมาถึงกลุ่มโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัม ซึ่งเป็นล็อบบี้ยิสต์ ดูแลผลประโยชน์ของพวกแสวงหาประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของพวกนายทุนในวอลล์สตรีทและลอนดอนซึ่งมีอยู่ปีหนึ่งทักษิณนั้นเคยเป็นที่ปรึกษาประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า เป็นที่ปรึกษาให้กลุ่มทุนเหล่านี้ จึงอาจสรุปได้ว่า ทักษิณนั้นก็เป็นทุนสามานตัวหนึ่ง ที่สมคบกับทุนสามานของโลก และมาทำมาหากินกับทรัพยากรธรรมชาติในประเทศไทยครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่มันทำ ผมถึงบอกว่ามันชั่วกว่าที่คิด ทำไมรัฐบาลยิ่งลักษณ์ต้องแก้มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ มีผลกระทบเรื่องพลังงานระหว่างไทยเขมรระหว่างไทยมาเลเซีย เรื่องนี้ไว้ขยายผลกันต่อไป และโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนี้ มีลูกค้าอยู่คนหนึ่ง ชื่อนายมิคาเอล คอโดคอฟสกี้ นายมิคาเอลนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยเชื้อเพลิงและพลังงานของรัสเซีย เป็น ซี อี โอ ของบริษัทปิโตรเลียมที่ใหญ่ที่สุดบริษัทหนึ่งคือยูคอส ทำกิจการเกี่ยวกับการสำรวจและผลิตน้ำมันและก๊าซ เป็นอดีตเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศรัสเซียเมื่อปี สองพันสี่ จากนิตยสารฟอร์บมีทรัพย์สินถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ไอ้คนนี้ร่ำรวยโดยสร้างฐานะ อาศัยช่วงที่สหภาพโซเวียตกำลังล่มสลาย เป็นโอกาสที่เข้าแสวงหาประโยชน์จากการพัฒนาแหล่งน้ำมันในไซบีเรียผ่านบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างยูคอสซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดที่กำเนิดจากการแปรรูปทรัพย์สินของรัฐบาลรัสเซียพี่น้องครับ ทักษิณก็ลูกค้าไอ้อัมสเตอร์ดัม ไอ้มิคาเอลคอโดคอฟสกี้ก็ลูกค้าโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมกลุ่มนี้กำลังทำอะไรกับประเทศไทยครับ และในที่สุดนายมิคาเอลคอโดคอฟสกี้นี้ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าฉ้อโกงในปี สองพันสาม ถูกตัดสินจำคุกในปี สองพันห้า และออกจากคุกในปี สองพันสิบสาม เหลือทักษิณยังไม่มาติดคุกครับพี่น้อง ผมเล่าให้กับพี่น้องฟังเท่านี้ครับ ผมถึงบอกโดยสรุปว่าระบอบทักษิณนี่มันชั่วมากกว่าที่คิด เลวร้ายมากกว่าที่คิดเยอะ แล้วให้พี่น้องฟังพรุ่งนี้มะรืนนี้ติดต่อกันไปห้าวันแล้วพี่น้องจะรู้เลยครับการปฏิวัติประชาชนในประเทศนี้เท่านั้นจึงโค่นระบอบทักษิณลงได้ครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ